นี่เราก็จะมาแจก es ไฟล์ เอ็กซ์พลอเรอร์ กันนะครับ ก็อันนี้เลย นี่นี่ เป็นตัวอย่างนี้นะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างลิงก์เออลิงก์ก็อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับ เอาอย่างนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเข้าเพจดู แบบ Pro นะครับ แบบเสียตังค์ใน Play Store นะครับ ไปหาโหลดมานะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะครับ นี่ ดาวน์โหลดก็มี มีแฟ้มหลายๆแห่งนะครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าก็จะมาสอนอะไรวะ ลงแมป นะ ลงแมป นะ ไปดูกัน นะไปสอนลงแมปด้วย คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ